จ้าพ่อแม่ยอดอีกแล้วจ้าแม่ยอดกินเท่าที่มีกินยำใดแซ่บยำนั้นจ้ามื้อนี้แม่แม่ยอดพามากิน เมนูหนึ่งจ้า ผักกันหนึ่ง ปลากระพงหนึ่ง จำแจ่วจ้ามะเขือสดก็มีจ้ะบ่ได้นึ่งจ้ามะอื้อพร้อมได้จ้ามะอื้อก็นึ่งได้จ้า มะแข้งผักกับแก้มหลายจ้ะมะละนึ่งก็มีจ้าสดก็มีจ้า ผักแพรว ผักกาดขาวหมักแตงจ้ามื้อนี้ผักหลายอย่าง มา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 กินกับแม่ใหญ่เนาะข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวแม่ใหญ่หนึ่งข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้เด้อ จ้า หนึ่งข้าวเหนียวมีวันอาทิตย์มีเวลาจักหน้อยแต่กะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกเฮ็ด อีกนิดหน่อยเอาปลากระพงหนึ่งมะนาวเอ้ยบ่แม่นกระพงหนึ่งบ้านเฮาจำแจ่วเนาะบ่แม่นหนึ่งมะนาวจ้ะไม่ย่อผิด <laughs> เท่าแล้วเท่าหน้าเท่าหลังอ่า คำเขาคุยไปจ้ะ อืมแซ่บ แม่กำลังหิวข้าว ข้าวเหนียวแม่นึ่งเองจ้ะ ปลากระพง หนึ่ง มาเด้อลิกกี้ พี่น้องลูกหลานทั้งหลายกินก็ไม่ใหญ่ลูกแซ่บ คุยเจียวไปจ้ะ เจียวพริกดิบจ้ะ ไม่ใช่หนึ่งก็ไม่ไม่ได้ขัวหรอก แซ่บกัน ผักสดอืม ล้างนั่งไปก่อน แล้วจ้ะ กินเอาน้ำไม่กินลืมน้ำ เราขาดน้ำไม่ได้ หมูแซ่บ นี่สดจ้ะ อืมแซ่บ เลือกปลากระพงมาตัวหนึ่งอันหนึ่ง แล้วก็หนึ่งจ้ะ หนึ่งก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งแหละ หวาน มะเขือมันสดมันก็หวานเนาะ เมนูหนึ่งปลายังไม่ได้เฮ็ดเลยยังเฮ็ดมื้อแรกเปิดประมาณเฮ็ดรอบนึงแล้วนั่น หนึ่งมะนาวแต่ว่าแม่ใหญ่เฮ็ดคลิปเสีย เฮ็ดตอนแรกเฮ็ดแล้วหลุดหรือเอาเสียงเขา ก็เลยบ่ได้ปล่อยคลิปมา ก็เลยว่าอืม เป็นหยังในรอบใหม่ เสียดาย กินปลาโตนึงแต่บ่ได้ปล่อยคลิป อืมอืม มันอื้อกันหนึ่งได้ มาลูกหลานเด้ แก้วไม่ใช่ก็ตำเองนะ พริก แข็งจ้ะ บ้าตัวใหญ่ใหญ่ นกแห้งเลยนั่งหัก ใส่มือแล้วลูกเนาะ กินผู้เดียวบ่เป็นหยัง ล้างห้อนๆคนก็ห้อน ปลาก็ห้อนเขาก็ห้อนอืมม้วนกันเข้าไปนี่ แข็ง อันนี้ นี่มากินแบบนี้ ขอน้ำกินน้ำน้ำเด้อ ผู้เฒ่าก็เป็นสิละกินไปกินน้ำไปเนาะ ติดคอบ่ได้เด้ดับ แนวมันยอดเด้ เออ เป็นเงินเงินภาษา โทษนะจ๊ะ ไงฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเอา คุณก็ตกน้อยเดียวลูกเอ้ย ข้าวเหนียวไม่ใหญ่กันหนึ่ง ทำนี่ละ พอกิน มาได้ตีหน่อย มาเด้อคนสวยลงสาม อยู่ซาเซ่เนี่ยมาเด้อกินก็ไม่ใหญ่ยอดเด้อ เขาอยากกินด้วยอยู่เขาบอก แต่งานมันไม่ได้หยุดเนาะมีเวลา บอกเดี๋ยวงานหยุด โควิดหายก็มากินด้วยกัน ปลากระพงเนี่ยเอามาล้างน้ำ เกลือจักหน่อยเอาเห็ดมันน่ะ กระพงมันบ่ค่อยข้าวหรอก แต่ ตอนตนเจ้าของกันยังวะลูกหลานเอ้ยให้คลิปแรกปลากระพงหนึ่งมะนาว คลิปเสีย มันไม่ได้ปล่อย กินไปตัวหนึ่ง ตอนแรกตอนแรก เลยโอ้ยว่ะ ตนเจ้าของเนาะ มาละหนึ่งก็เสียไปอีกแบบนึงนี่แหละ มืออื้อก็หนึ่งได้ ได้ไปกินแซ่บ เพื่อสุขภาพเจ้าของ กินผักหลายก็มีประโยชน์ตัว หมกพริกไม่ใช่กันหนึ่งได้หมกพริก บนหนึ่งตะแตง <laughs> แต่ กินบตีน้อย ซื้อมาตัวหนึ่งประมาณโลหนึ่งเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ ถ้าเป็นปลาใส่ก็ ประมาณครึ่งโล ถ้าปลาใส่นะ ถ้าตัวตัวนึงก็ได้สองโลสองตัวได้โลนึงหรือว่าพี่ แต่ว่าอันนี้มันมันปลาใส่ มันคือหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งเบิดคือต้องใจส่วนคลิปเบิ่งหั่นล่ะ มืออื้อกับมัน หวาน พริกอ่อนพร้อม แดงพร้อมผสมกันไม่ตั้งกล้วยเผ็ดปานใด ใส่ผักเขาใหญ่มื้อนี้ มันหลาย น้ำคุณ ติดนิสัยได้ไม่ใหญ่กินของมากินน้ำพร้อม หน่อยให้ยังมันยังฮ้อน รส โบราณมันว่า ตากินข้าวอิ่มไม่ปิดติบข้าวเนาะอืม เอาละเนาะลูกหลานเนาะแม่ใหญ่ก็อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่กินเบิดมันตัวใหญ่โพดเอาแค่อิ่มเนาะเอาแค่พอหอมปากหอมคอ กินอะไรก็บ่ไหวเจ้าของ ลูกหลานผู้ใดอยากก็บอกแม่ใหญ่เด้อ แม่สิได้เอิ้นกิน <laughs> มากินนำกันบ่ได้ตอนนี้โควิดนะลูกเนาะ ซ้ำอยู่เนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า